มาอีกแล้วนะครับ วันนี้นะอยู่กับผมคอนเซปต์เดิมนะอยู่กับผมอยู่กับรถสวยนะ วันนี้ผมมีตัวสปอร์ตซีดานเข้ามาใหม่ นะครับคันนี้นะเป็นตัว Honda Civic นะครับ 1.8 EL ปี 2018 เลขไมล์60,000นะครับจะสวยจะเด็ดขนาดไหนนะครับ เดี๋ยวไปชมคลิปนี้พร้อมกันได้เลยนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ สวัสดีแฟนเพจทอโต้ด้วยนะ วันนี้อยู่กับผมเนทอโต้นะครับ เราอยู่ที่บริษัทนะทอโต้ติดถนนใหญ่สุวินทวงศ์เลยนะครับ เลขที่ตั้ง 60 นะครับ ใครผ่านไปผ่านมาก็แวะเข้ามาได้นะครับ ก็วันนี้นะตรงคอนเซปต์เหมือนที่ผมแจ้งอยู่กับผมอยู่กับรถสวยนะ วันนี้ผมมีสปอร์ตซีดาน นะครับ ที่ต้องบอกว่าหล่อไม่ตกรุ่นถึงตัวใหม่จะออกนะ ถ้าใครอยากได้รุ่นนี้นะ ผมบอกเลยว่าคลิปนี้เด็ดแน่นอนนะครับ เพราะว่าราคาปรับใหม่ ประหยัด สุดๆนะครับ วันนี้เราอยู่กับเจ้าตัวนี้ นะครับ Honda Civic นะครับคันนี้เป็น Civic FC เลยนะ มือเดียวป้ายแดงนะครับปี 2018 1.8 EL นะครับ ตัวรถนะผมบอกเลยว่าเลขไมล์65,500 กิโลนะครับรถสวยจัดนะนางฟ้าเลยนะครับคันนี้ปี 18 ราคาอยู่ที่ 605,000 บาทนะครับ605,000 บาทนะคุ้มมากๆนะเปิดตัวป้ายแดงคันนี้ก็ราคากระจุยเหมือนกัน นะคันนี้ที่ราคา drop ลงเพราะว่ามันมีตัวโฉมใหม่ออกมานะที่เป็น Civic FE นะครับก็เลยทำให้ตัว FC เนี่ยราคาค่อนข้าง drop นะครับแต่ออปชันภายในเรื่องการใช้งานนะแล้วก็อัตราเร่งเป็นทั้งเรื่องประหยัดน้ำมันนะที่สุดแล้วนะกับ Civic ตัวนี้ นะครับด้านหน้า Civic FC นะเขาจะออกแบบดีไซน์มาให้ตัวรถเนี่ยดูแบนราบและกว้าง นะครับนะแล้วพวกระบบส่องสว่างด้านหน้าเขาจะเป็นไฟตัวโปรเจคเตอร์ นะครับโปรเจคเตอร์ที่เป็นดวงหลักนะครับไฟเลี้ยวนะตัว daytime running light นะไฟส่องสว่างกลางวัน นะครับไฟสูงนะครับแล้วก็ตัวกระจังเนี่ยคิ้วเนี่ย เป็นโครเมียมหมดเลยนะครับเป็นโครเมียมหมดเลย นะตัวรถได้เป็นสีขาวด้วยคันนี้นะครับไฟหน้าซ้ายขวาโคมแท้เดิมโรงงานนะมีไฟตัดหมอกให้เรียบร้อยนะครับ นะตัวนี้ของ FC เนี่ยจะมีไฟเลี้ยว2จุดนะจะมีที่โคมด้านหน้านะครับ แล้วก็ มีที่แก้ม นะครับ อันนี้จากโรงงานเลยนะ อยู่ที่แก้มตัวนี้นะครับถ้าคันนี้ชุดสีเดิมทั้งคันนะครับรถบางๆนะครับรถใหม่ๆ ป้ายแดงมือเดียวนะครับล้อแม็กก็เป็นลาย EL ตัวท็อปนะครับเป็น two-tone ข้างในเป็นสีดำ gloss high black นะครับแล้วก็ปัดหน้าเงา นะครับสวยๆนะคันนี้ก็เป็นยาง Firestone นะครับปี 2021 นะครับดอก TT นะเก็บเสียงนะครับเก็บเสียงได้ดีแล้วก็รีดน้ำได้ดีเงียบๆเลยคันนี้นะดิสเบรก4ล้อ นะครับ นะตัวนี้ก็ ด้านข้างนะกระจกมองข้างก็ปรับพับไฟฟ้าเหมือนกัน นะครับก็มีไฟเลี้ยวตรงปลายเหมือนรถปกติทั่วไปนะแต่ตัวดีไซน์กระจกก็จะแบบโฉบเฉี่ยวนิดนึง นะครับตัวนี้ราคา 650,000นะครับก็คนที่มีรายได้สัก 25,000 หรือ 20,000 นะก็สามารถซื้อคนเดียวได้นะครับถ้ารายได้ไม่พอก็เอาคนที่บ้านมากู้ร่วมได้นะหรือว่ามาค้ำประกันร่วมรายได้กันได้นะครับบอกได้ทุกอาชีพนะครับมีบริการจัดไฟแนนซ์ทั่วประเทศนะครับ คันนี้ก็ กระจกทุกอย่างนะครับ เดิมหมด นะครับกุญแจ smart keyless 2ดอกนะครับ แล้วก็มีตัว เขาเรียกว่า Engine Remote Start แล้วกันนะครับ ที่ผมเคยทำไปในคลิปก่อนๆที่สตาร์ทจากรีโมทเพื่อวอร์มเครื่องเปิดแอร์ไว้นะในกรณีที่รถเราจอดตากแดดนะครับเดี๋ยวคลิปนี้ผมจะทำให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับคันนี้เป็นรถ standard เดิมนะครับ ไม่มีกันสาด ไม่มีกันชนไม่มีสเกิร์ตด้านข้าง ไม่มีสเกิร์ตด้านหน้า คือเป็นตัวเปล่าๆ EL แบบ pure ๆเลย นะรถเดิมๆนะครับ ด้านในของ Honda เนี่ย นอกจากตัวล้อแม็กที่สวยงามแล้วนะครับ ตัวกันเนี่ยกันโคลนด้านในเนี่ยเขาทำเป็นกำมะหยี่มานะครับล้างออกง่ายนะครับ นะไม่งั้นขี้โคลนขี้ดินมันดีดเข้าในรถหมดนะครับ ก็สะดวกสบายนะครับ ชุดสีสีขาวมุกนะครับเดิมทั้งคันนะไฟท้ายตรงรุ่นเลย EL นะครับ นะเป็น LED นะครับด้านท้ายก็จะมีโลโก้ Civic โลโก้ Honda นะครับโลโก้ iVTEC อยู่ครบ นะครับคันนี้ไม่มีเซ็นเซอร์มี diffuser มาอย่างเดียว นะครับแล้วก็มีกล้องมองหลังให้นะครับมีกล้องมองหลังให้อยู่ตรงนี้ นะครับสำหรับ Honda Civic แต่รถสมัยใหม่จริงๆมีกล้องกันแทบทุกรุ่นแหละนะครับแล้วก็ด้านท้ายห้องเก็บสัมภาระ นะดูได้เลยนะว่าปริมาตรเนี่ยค่อนข้างกว้าง นะครับขนของได้สบายนะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็จะพับเป็นระดับไป นะครับ ล้อยางอะไหล่นะแล้วตัวนี้ก็จะเป็นบล็อกวางลงไปนะครับ แม่แรงหูลากอะไรต่างๆ อยู่ครบนะโครงสร้างตัวรถ เดิมๆนะดูซีลทางมะพร้าว นะครับ แล้วก็ พวกซีลตัวเนี้ยมันก็จะมีเม็ดอาร์คอยู่นะครับ เม็ดอาร์คอยู่ข้างใน นะฝากระโปรงเดิมหมด นะครับ อันนี้รถ standard หมดเลยนะเนี่ย คันนี้คือเป็น EL จริง เป็น EL ที่มาแบบเป็นรถตัวเปล่าเลยนะ คือไม่มีสปอยเลอร์ ไม่มีชุดแต่ง แต่ว่าราคาสุดประหยัด 605,000 บาทนะครับ เดี๋ยวไปดูข้างในของ EL นะครับว่า มันจะโดดเด่นขนาดไหน นะครับ โดดเด่นขนาดไหนนะ ดูตัว EL นะครับ คันนี้สะดุดตาตรงไหนรู้ไหม นะ ไม่ใช่ที่เบาะนะ ดูที่พื้น นะ เป็นพรมแบบของ Black Liner นะของ Black Liner เข้ารูป 3D ตรงรุ่น Civic FC นะครับ ต้องบอกว่าสะอาดตามาก พอมันลงไปปุ๊บ มันพอดี หลุมพอดีทุกอย่างดีหมดทำความสะอาดง่าย นะครับ แล้วตัวเบาะก็เหมือนเดิมนะ เป็นเบาะหนังสีดำนะ แล้วลักษณะตัวเบาะที่ผมเคยบอกว่า ตรงเนี้ยมันจะไม่ได้เป็นระนาบนี้ มันจะแหงนขึ้น มันจะแหงนขึ้นนะครับ มันจะทำให้เราอ่ะนั่งสบายเวลาเรานั่งข้างใน นะครับ พวกช่วงท่าเวลาเรานั่งเดี๋ยวขออนุญาตนะครับ เนี่ย ถ้าเป็นเบาะปกติเรานั่งตัวมันจะเป็นอย่างนี้นะ แต่พอเป็น Civic นะครับ ขาเราจะงอขึ้นประมาณนี้นะ แล้วก็ใส่ขาเข้าไปด้านล่างเนี่ยห้องโดยสารกว้าง นะครับ legroom headroom สบายเลยเนี่ยนั่งแบบวิ่งยาวๆได้เลย นะ แล้วเวลามองจากด้านหลังไปด้านหน้าเนี่ยต้องบอกว่าโปร่ง โปร่งมากนะ คือนั่งสบายมาก กระจกก็เป็นไฟฟ้า 4 บาน เป็นออโต้คู่หน้านะครับเบาะคนขับปรับไฟฟ้า เครื่องยนต์1,800 iVTEC มีโหมดประหยัดน้ำมันก็คือ Econ Mode นะครับ เดี๋ยวผมพาไปชมด้านหน้าว่าโหมดการขับขี่ทุกอย่างนะครับ ใช้งานยังไงอะไรยังไง นะครับ ตัวนี้ก็เป็นกุญแจ Smart Keyless นะครับ มาพร้อมปุ่ม Start นะครับ ตัวเบาะเนี่ยเป็นเบาะไฟฟ้านะเป็นเบาะไฟฟ้าเดี๋ยวขออนุญาตปรับนิดนึง นะเป็นสี่ทิศทางนะครับเดินหน้าถอยหลังขึ้นลงแล้วก็เอนนี่ได้นะครับ พรมเนี่ยดีมากนะของตัว black liner ผมไม่ได้ขายแบรนด์เขานะ แต่คือผมเคยสั่ง มาใส่ให้ลูกค้ามันสวยจริง แล้วพอมาเจอคันนี้อีกก็เลยถูกใจ นะครับคันนี้เป็นตัว รีโมท Engine Start รีโมท นะครับ Smart Keyless เนี่ยแกะได้นะตัวนี้ก็เอาไว้แบบ เข้าเกียร์ เวลา รถอยู่เกียร์จะจอดให้เขาเข็นได้เนาะเข้าเกียร์ N เนาะ นะครับขึ้นมาปุ๊บเหยียบเบรกกดปุ่มสตาร์ทเลย นี่เครื่องยนต์1,800พวกหน้าจอเรือนไมล์ก็จะทำงานแบบนี้ นะครับ นะก็จะเป็นเข็มกวาดมีอะไรให้เรียบร้อยนะครับ เลขไมล์65,000นะครับ750กิโลนะครับตัวนี้พวงมาลัยก็จะเป็น multifunction ฝั่งนี้นะครับปรับควบคุมตรงนี้ นะครับแต่ว่าปุ่มนี้สามารถเปลี่ยน จากหน้าจอได้นะเปลี่ยนดูโหมดจากหน้าจอได้แล้วก็ฝั่งนี้เป็น Cruise Control นะครับเป็น Cruise Control จำง่ายๆเลยรถญี่ปุ่น Cruise Control อยู่ฝั่งขวาหมด นะ ฝั่งขวาหมดแทบจะทุกรุ่น Cruise Control จะอยู่ฝั่งนี้ นะถ้าเป็นรถยุโรป Cruise Control บางทีมันก็อยู่ฝั่งนี้ บางคันก็อยู่ฝั่งนี้นะครับคันนี้ก็ระบบ ไฟหน้าก็จะเป็น เปิดปิดออโต้ นะครับเปิดปิดออโต้นะตรงโลโก้ตัวนี้เปิดปิดออโต้นะครับที่ปัดน้ำฝนตัวนี้เป็น manual นะครับแต่ว่าไฟหน้าเป็นระบบ automatic นะครับถ้าเราเปิดออโต้ไว้เนี่ยไฟ daytime มันก็จะติด นะครับมี traction control การลื่นไถลนะเท่านี้ก็เพียงพอนะพวงมาลัยก็จะเป็น พวงมาลัยไฟฟ้า นะครับหนังสามก้าน นะครับสวยๆนะแล้วก็เดินด้ายสีเทาๆมานะครับแล้วก็หน้าจอตัวนี้ นะครับเป็น touch screen นะครับเป็น touch screen นะก็มีกล้องมีอะไรให้เรียบร้อย นะครับ มันก็จะเป็น touch screen แบบนี้เวลาเราเลือกใช้งานก็ เลือกได้เลยว่าจะใช้อะไรนะกดเมนูกด home แล้วก็เลือก โทรศัพท์ข้อมูลทุกอย่าง นะครับก็ ดูได้นะคำนวณระยะทางนะว่าเราใช้ไปประมาณเท่าไหร่ก่อนหน้าก็คือ 6.8 กิโลลิตรโดยเฉลี่ย นะครับก็อาจจะขับมาเร็วพอสมควรนะมันก็จะมี memory อยู่ว่าบันทึกระยะทางทริป A ทริป B ว่าวิ่งเท่าไหร่ นะครับอันนี้ทริป A ไป 28,000 นะรถเลขไมล์ 65,000 นะครับรถปี 2018 นะครับซึ่งยังไงก็ประหยัด นะครับ นะแล้วก็ระบบอุปกรณ์และทุกอย่างเราสามารถเช็คได้จากหน้าจอหมดเลย ดูว่าพวกเวอร์ชั่นของตัวแอปมันเป็นยังไงอะไรยังไงนะครับแล้วก็ ตรงนี้ เป็นเกียร์ เกียร์เขาจะมียิบย่อยหน่อยนะ P R N D นะเกียร์ D คือเกียร์ drive ปกติเกียร์ S คือเกียร์สปอร์ต นะครับเกียร์ low คือมันจะหนืดๆหน่อยเวลาเราใช้นะจะขึ้นเขาลงเขาได้สบาย นะครับเกียร์มันจะทดไม่เกินเกียร์3อ่ะมันจะวิ่งได้แค่ประมาณนั้นเกียร์3เกียร์4นะครับคันนี้เป็นระบบเกียร์ CVT ด้วยนะครับนะมาพร้อมโหมดประหยัดน้ำมันนะ Eco Mode นะ Econ Mode นะครับแล้วก็แน่นอนรถหรูๆแบบนี้ก็ต้องเป็นเบรกมือไฟฟ้า นะครับสะดวกสบายนะเหมาะกับรถสไตล์แบบสปอร์ตซีดานนะ auto brake hold มีให้นะที่เท้าแขนเนี่ยสไลด์ได้นะ สไลด์เอา สไลด์ได้นะครับถ้าวางอย่างเงี้ยมันจะวางแขนไม่ค่อยถนัดเวลาต้องสไลด์มานิดนึงนะจะวางแบบพอดีเลยนะครับแล้วก็เปิดได้นะเปิดขึ้นยาวเลย เก็บของอะไรได้สบายอันพวกนี้ย้ายตำแหน่งได้นะครับ เราจะให้แก้วน้ำวางตรงไหนเราก็ย้ายตำแหน่งเอาได้สบายๆนะครับมีตัว USB ให้อีกนะครับพวก HDMI ของ Civic มันอยู่ด้านล่างนะอยู่ตรงนี้ นะพวก HDMI AUX Power Outlet ต่างๆอยู่ด้านล่างหมดเลย นะครับ เนาะต้องบอกว่ารถสวยจริงคันนี้นะไมล์ 65,000 นะครับ กระจกไฟฟ้า4บานออโต้บานคนขับ สำหรับลูกค้านะที่กังวลกลัวออกรถไม่ได้นะครับผมบอกเลยว่าไม่ว่าอาชีพอะไรนะก็สามารถออกรถ Honda Civic ได้นะเพราะว่าราคาตัวรถเนี่ยมันปรับลงมาแล้ว นะครับมันปรับลงมาแล้ว นะครับก็คือแทบทุกอาชีพเลยนะเกษตรกร นะครับ ธุรกิจส่วนตัวพนักงานบริษัทรัฐวิสาหกิจราชการนะครับ ไรเดอร์ก็มาเลยได้หมด เพราะว่าตอนนี้นะครับไฟแนนซ์เปิดกว้าง นะครับสำหรับกลุ่มอาชีพอิสระ นะครับขายของออนไลน์ทุกอย่างได้หมดนะดูเครื่องนะเปิดมานะ คือว้าวเลยอ่ะคือรถสวยมากนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวด้านบนฝากระโปรง นะพวกเม็ดอาร์คต่างๆนะครับเนี่ยครบเลยฝากระโปรงเดิม นะครับแล้วก็พวกตัวเลเบลอะไรต่างๆอยู่ครบนะครับตัวน็อตนะตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ นะครับดูนะเดิมหมดเลย นะคาน แก้มข้างตัวตั้งนะครับเบ้าหัวโช้คเดิมนะครับน็อตไม่มีแกะสักตัวเลยเนี่ย นะ สวยมากนะเครื่องยนต์ 1,800 นะเป็นคอยแยกนะครับ ระบบเกียร์ CVT นะครับรถสวยๆนะแบตเตอรี่เป็นแบตแห้งโอเคถูกต้องนะครับโครงสร้างตัวรถเดิมๆแบบนี้ นะครับ คันนี้คือ Honda นะ 1.8 นะครับเป็น Honda Civic นะปี 2021 นะเอ้ยไม่ใช่ปี 21 สิขออภัยนะปี 2018 นะผมจำสับสนแล้วปี 2018 นะครับเลขไมล์ 65,000 นะครับราคา 605,000 บาทนะครับถ้าใครสนใจคันนี้อยากได้ก็รีบโทรเข้ามาเลยตามเบอร์ที่ขึ้นโชว์ด้านล่างนะครับหรือจะเข้ามาดูรถก็ได้ นะครับที่บริษัททอโต้เลยติดถนนใหญ่นะครับรถทุกคันรับประกันเครื่องเกียร์1ปีออกได้ทุกอาชีพมีบริการจัดไฟแนนซ์ให้ถึงบ้าน นะครับวันนี้ผมเนสทอโต้นะครับกับรถสวยๆต้องขออนุญาตลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับ